คลิปวิดีโอจากโทรศัพท์มือถือนะครับแสดงให้เห็นภาพอาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างและทรัพย์สินของประชาชนแทบทั้งเมืองครับได้รับความเสียหายอย่างหนักจากพายุทอร์นาโดที่พัดถล่มเมืองริโอโบนิโตดูดิโอกัว ทางตอนใต้ของบราซิลนะครับในช่วงเย็นวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นพายุลูกดังกล่าวเคลื่อนตัวผ่านบริเวณนี้เพียงไม่กี่นาทีครับแต่ว่ามาพร้อมกับฝนตกหนักลูกเห็บและลมกระโชกแรงโดยมีความเร็วลมสูงกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระบุว่าพื้นที่ร้อยละเก้าสิบของทั้งเมืองได้รับความเสียหายจากพายุส่งผลให้ทางการต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับนายกเทศมนตรีของเมืองนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายแล้วก็ติดตามภารกิจช่วยเหลือประชาชนภายในศูนย์กระจายสิ่งของบรรเทาทุกข์ก็ยอมรับว่ารู้สึกตกใจกับความรุนแรงของภัยพิบัติในครั้งนี้ทำให้คำมั่นว่าเจ้าหน้าที่จะเดินหน้าทำงานอย่างหนักครับเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่ทางด้านอาสาสมัครก็เร่งลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์เพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนก็รวมไปถึงยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับหลังจากที่โรงพยาบาลในพื้นที่ต้องดูแลผู้ประสบภัยหลายร้อยคนปัจจุบันทางการบราซิลจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวและเพิ่มขีดความสามารถของโรงพยาบาลในเมืองที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อที่จะรองรับผู้บาดเจ็บแล้วขณะที่ทีมกู้ภัยและอาสาสมัครยังคงเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตที่อาจติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังทั่วเมืองครับโดยตอนนี้พบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยหกคนผู้บาดเจ็บอีกประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบคนและยังมีผู้สูญหายอีกอย่างน้อยหนึ่งคนแต่ตัวเลขความเสียหายอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีกครับหลังจากพายุทอร์นาโดพัดถล่มกลางเมืองซึ่งเป็นย่านที่มีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่น หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาของบราซิลออกประกาศเตือนภัยพายุอันตรายในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศแล้วครับหลังจากที่หลายเมืองเผชิญกับสภาพอากาศแปรปรวนมีทั้งลมกระโชกแรงพายุและลูกเห็บตกครับ